ผมจีระวุฒิ เขียวมณีนะครับ เป็นบรรณาธิการบริหารของสำนักพิมพ์ Biblio ครับ สำนักพิมพ์ Biblio นั้นเราก็มีย่อยๆอยู่อีกสามสำนักพิมพ์ด้วยกันก็คือสำนักพิมพ์ BiBi ทำนิยายแปลจากญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี แล้วก็อีกสำนักพิมพ์หนึ่งเราคือสำนักพิมพ์ Being ทำหนังสือ non-fiction ส่วนสำนักพิมพ์น้องใหม่ของเราอันนึงก็คือ Beat นิยายตะวันตกรสชาติใหม่ๆ ปาฏิหาริย์แมวลายส้มผู้พิทักษ์หนังสือ ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเจ้าชายน้อยฉบับเวอร์ชั่นร้านหนังสือ เป็นหนังสือที่ผมเหมือนมองเห็นภาพของ Biblio แล้วก็ภาพตัวเราเองในฐานะคนทำหนังสือได้ชัดเจนขึ้น ว่าเราจะมีหน้าตายังไงในสายตาของคนอ่าน ยังเป็นเล่มแมวลายส้มอยู่ทั้งยอด pre-order แล้วก็ยอดขายตามหน้าร้านเนี่ยสูงมากๆเกินที่เราคาดไปเยอะ จริงๆแล้วฉันเป็นคนเก็บตัวนะ เป็นหนังสือเกาหลีเล่มแรกที่เราทำแล้วมันได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆทำให้สำนักพิมพ์เราไปต่อได้ เป็นเล่มที่โหดมากสำหรับเรา เลโอนาร์โด ดาวินชี คือมันเป็นงานที่ใช้เวลากับมันมาก มันถึงพร้อมทั้งเรื่องเนื้อหาแล้วก็ทั้ง visual ที่นำเสนอไป The Why Café มันอาจจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการอ่าน แต่ว่าคำถามที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้อะมันอยู่ในใจของคนอ่านไปอีกเป็นปีเลย ค่ำคืนคนเหงาเราและแมวหรือชินจูกุแคท จิตวิญญาณหนังสือเล่มนี้ที่พยายามจะสื่อมาว่าจริงๆคนชายขอบหรือแมวจร มันก็ไม่ต่างกัน และทั้งคู่ต่างมีหัวใจ และทั้งคู่ก็เจ็บเป็น ความลับใต้ทะเลสาบ มันเป็นงานคลาสสิกที่สะท้อนถึงความโหดร้ายในใจของมนุษย์ หลายคนก็มอง เอ๊ะ มันจะใช่ทางของ BiBli หรือเปล่าว่า BiBli ก็จะทำแนว feel good เพียงแต่ว่างานของเคโงะเล่มนี้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากปล่อยผ่านไปถ้าเรามีโอกาสได้ทำมันเอง ทุกวันเป็นวันที่ดีฮะ ที่ผ่านมาผมทำหนังสือมาแทบไม่เคยมีการแก้ปกเลยอะไรเงี้ย เล่มนี้มันเป็นเล่มที่พูดถึงเรื่องการชงชา ตอนแรกที่ส่งไปเราวางองค์ประกอบหลายอย่างที่มันไม่ได้ถูกต้องตามธรรมเนียมมาก แล้วเขาก็ feedback กลับมาว่าอยู่ต้องกลับไปปรับเปลี่ยนรายละเอียด detail ต่างๆ มันก็เลยตอบคำถามผมว่าถึงจุดหนึ่งมาตรฐานที่เราเคยทำไว้มันไม่ดีพอในวันนี้นะ มันก็ต้องยกระดับไปอีกอะไรเงี้ย The Thursday Murder Club มันเป็นเรื่องคนแก่สี่คนที่พยายามที่จะไขคดีฆาตกรรมในบ้านพักคนชราที่พวกเขาอาศัยอยู่ ต้องลองติดตามกัน ครับ